สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมได้ได้อ่ารีวิวเจ้าตัว buff nerf ไปนะครับว่ามีปืนอะไรบ้าง แล้วผมก็ได้พูดไปในคลิปนั้นนะครับว่ามีปืนไหนบ้างที่ผมสนใจที่มัน buff มาแล้วผมสนใจนี่นะฮะในวันนี้นะฮะหนึ่งในปืนที่ผมพูดนะครับผมนั่นก็คือ EM2 นั่นเองนะฮะ EM2 นะครับเป็นปืนที่หลายๆคนก็น่าจะทราบดีว่าเป็นปืนที่เน้นเรื่องของ damage นะฮะ damage ค่อนข้างแรงแล้วเขาก็ได้ buff เพิ่ม damage เข้ามาอีกนะครับก็ไม่รู้จะสู้โอเดนได้ไหมไม่รู้จะสู้ ยู เอส เอส ไนน์ ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นปืนสามนัดอยู่แล้วแถมเพิ่ม damage มาอีกมันจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับ EM2 ในวันนี้นะครับมันจะสู้ปืน meta หลักๆได้หรือเปล่าอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่าว่า EM2 ในวันนี้จะเป็นจังไดไปรับชมกันเลยฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
ชวงโอ้โหกว่าจะได้ห้องโคตรนะเอาเอาเอาอีกแล้วเหรอคือมีคนออกอีกแล้วเหรอครับไม่เป็นไรฮะลุยมาเราเข้ามาแทนที่ใครก็ไม่รู้นะฮะมีคนออกนะครับผมแต่ก็ถือว่าเพิ่งเริ่มเกมได้ไม่นานนะฮะอืม EM2 นี่คิดถึงนะเป็นปืนอีกหนึ่งปืนที่ผมรักนะฮะในอดีตนะทุกวันนี้ก็ยังรักอยู่แต่ไม่ได้เล่นแล้ว <laughs> ลูกอักลูกรัก โอ ที เอส เก้า นี่ก็ไม่ได้เล่นแล้วนะฮะเออแต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะเออฮะอืมยังไม่เห็นประสิทธิภาพอะไรมากมายนะครับก็สามนัดนะระยะกลางๆใกล้ๆนี่ก็สามนัดซึ่งไม่ได้ไม่ได้เห็นความผิดปกติอะไรต้องดูระยะไกลๆเนาะระยะแบบเนี้ยผมขออนุญาตยืนไกลนิดนึงนะอือฮึโอเคเรื่องของความนิ่งนี่ต้องให้นะแถมมันลั่นไวกว่าโอเดนด้วยนะครับอือหือดูอือหือดูเรื่องของ damage นี้รอเลยครับศัตรูใช้ปิดไอ้นี่เนาะ ยู เอ วี ไม่เป็นไรครับผมเปิดมาแล้วผมเล็งแล้วผมใส่เอ้ยแม่งยืนกันสองยิงรถไปหนึ่งอย่าติ๋มไอ้น้องอย่าติ๋มอืมโบะเข้ามาให้เอฟเฟกต์มันบังอ่ะนี่แหละฮะข้อเสียของปืนแดงพวกนี้นะหรือว่าปืน skin ต่างๆฮะที่มีเอฟเฟกต์คิวมันก็จะมีผลอย่างนี้แหละฮะพอคิวตัวแรกเสร็จตัวสองมองไม่เห็นตาแทบบอดก็มาดิวะฮะ ฉุนว่ะ เอาจริงไหม เมื่อกี้เองยิงใครไอ้ดำ หืม พี เค เอ็ม เหรอ ปืนน้องอะ จะมาสู้ปืนพี่ได้หรือเปล่า สามนัด อืม ระยะใกล้ก็โอเคครับ มันคือ ยู เอ เอส ไนน์ เลยอะ ในระยะใกล้ๆนะ อืม ผมว่ามันพอๆกับ ยู เอ เอส ไนน์ เลยนะครับ ในเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมไม่ได้ดู stat อยู่แล้ว ผมหมายถึงความรู้สึกอะนะ เออ มันคล้ายๆ ยู เอ เอส ไนน์ เลยนะครับ อืม โอเคนะ เออ อา เฮ้ย ปึ๊บ โอ้โห ตอนนี้จุดอยู่ขวามือนะฮะ ข้างหลังเข้าครับ โบะ แรง เอาจริงนะ อะ แรงเด้อ สวับ โบะ โอ้โห ดูฮะ damage อืม โอเคอยู่นะ เอาจริงแล้วก็โอเคอยู่นะ แต่ผมว่ามันมีข้อจำกัดตรงที่ว่า ถ้าไม่มี skin แดงเนี่ยเล่นโคตรยากเลยนะ คือ skin แดงที่ผมมีผมพูดตรงๆนะว่าปืนเนี่ยถ้าผมเล่น skin ธรรมดาเล่นลำบากนะครับ เพราะว่า scope มันมองยากมาก มาหรือเปล่า อืม ศัตรูแม่งปิด map ไม่พักเลยมองไม่เห็น จริงๆผมวางไอ้จรวดนั้นยิงก็ได้นะ แต่ผมไม่เอาอะ ปล่อยไปนะครับ ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจนะฮะ ดักดีกว่า เรารู้อยู่แล้วสัญชาตญาณ อืม ไม่ต้องดู map คือ map ที่มันจำได้อย่างด่านเนี้ยมันจำได้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะเป็นยังไงก็ไม่ต้องดู อืม ข้างหลังเข้าครับ หนึ่ง อืม ก็มาดิ ก็มาดิ มีนะครับ มีนะครับ ผมได้ยินได้กลิ่นนะ อันนี้ ผมได้ยินได้กลิ่นนะ เฮ้ย เขาไปไหนกันหมดวะ ข้างหน้านะครับ โอ้โห ไม่ตายสักตัวเดี๋ยว ฮัลโหล ข้างหน้า อุ้ย อีควอไลเซอร์ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า โอเค สวยเพื่อน โอ้ย เพื่อนวิ่งไปแล้ว เราต้องวิ่งตามเพื่อนไปนะครับ support มา บัก บักเรียบร้อย แรงจัด มันคือ ยู เอ เอส ไนน์ เลยครับ แต่ว่า เอาตรงไหม เป็นปืนเดียวที่ผมแยกไม่ออกนะว่ามันต่าง ยู เอ เอส ไนน์ ยังไง <laughs> แยกไม่ออกจริง โอเค แค่ว่าณตอนนี้นะครับ คนมันติด ยู เอ เอส ไนน์ เนาะ ก็เลยทำให้ปืนนี้ หรือปืนต่างๆ มันดูแบบ ไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ แต่จริงๆแล้วปืนนี้มันก็สู้กับ ยู เอ เอส ไนน์ ได้สบายเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าให้ต่างเห็นความต่างนิดนึง ที่ผมสังเกตได้ก็คือเรื่องของความพลิ้วครับ ยู เอ เอส ไนน์ อารมณ์มันเหมือนเป็น เอส เอ็ม จี อะเนาะ มันก็จะพลิ้วกว่านะครับ movement นู่นนี่นั่นมันจะพลิ้วกว่า เออ นะฮะ แต่ตัวนี้มันไม่ได้พลิ้วขนาดนั้นอะเนาะ อ่าฮะ รอครับ รอกระสุนก็ไม่ได้เยอะนะฮะ ตัวนี้ ยี่สิบห้า นัด สามสิบ นัด แล้วแต่คนจะแต่ง อันนี้ผมแต่งมาเป็น สามสิบ นัดเนาะ แต่ ยู เอ เอส ไนน์ มันเยอะกว่านี้นะ ปุ๊บ นอนก่อนเลย รอครับ เลือดเราไม่เต็มนะ แบบว่า โอ้โห ไอหมอนั่นมันยืนไม่เลิก มาโบะไปหนึ่ง โบะไปสอง สวยครับ สวยๆเลยนี้ โอเค เปิดครับ อันติ ยัดเข้า ยัด เอ้ย มันสองคน ไม่สนฮะ จะแพ้แล้วฮะ ตอนนี้เราไล่ยิงอย่างเดียว ติ๋มมั่งอะไรบ้าง โอเค แพ้เป็นที่เรียบร้อย ไป ต่อกันตาสองเลยดีกว่า ไม่ให้เสียเวลาครับผม
One hour later.
มาฮะ ตาที่สอง Summit นะครับผม Hardpoint เหมือนเดิมนะฮะ แต่ตานี้ อ่ะ ไม่ได้เข้ามากลางคันแล้ว สบายใจหน่อย รอฮะ สบายครับผม โบะเข้าไปหนึ่งฮะ โบะเข้าไปอีกหนึ่งฮะ มาอีกหรือเปล่า อืม เรียบร้อยฮะ เอฟเฟกต์คิวมันน่ารำคาญโคตร EM2 กว่าจะหายนะ เอฟเฟกต์คิว มันเป็นแบบ gravity อ่ะ แรงโน้มถ่วงอ่ะ โอ้โห โอเค สวยครับเพื่อน รอฮะ มาหรือเปล่า สบายฮะ ปืนนี้ผมบอกได้เลยว่าลง rank สบายฮะ สู้กับได้ทุกปืนแหละ ผมพูดตรงๆนะ แต่ขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยนะครับ ถ้าฝีมือไม่ดีต่อให้เล่น ยู เอส ไนน์ ก็ ก็เปล่าประโยชน์นะฮะ แต่ถ้าฝีมือดีๆ เล่นปืนอะไรมันก็โหดฮะ แต่ก็คง อ่า ไม่ใช่ปืนกากๆทั่วไปอะเนาะ ปืนในพวกนี้มันก็ต้องมีนิดนึงอะที่มันต้องดีนิดหน่อยนะฮะ ไม่งั้นก็เล่นลำบากนะ สู้เขายาก เปิดไปครับ เปิดทุกอย่างครับ โบะมา โอเค ไปหรือเปล่าฮะ ไม่มีนะ ข้างหน้า เขาวิ่งไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราอ้อมฝั่งนี้เอาแล้วกันเนาะ ลูกซอง โอ้โห ลูกซองซิกแซก อืม มาอีกตัวหนึ่ง สวย อืม ฝั่งนี้เพื่อนจะเกิดหรือเปล่า ค่อยๆแล้วกันครับ หนึ่ง สอง เป็นไง เท่านั้นเลยอ่ะ มากันหรือเปล่า ฉันยังไม่ตายนะตอนนี้ ฉันยังไม่ตายเลย โอเคครับ อ้าย ไม่น่าพูด อื้อ อ๋อ อ๋อ เพื่อน เพื่อน อ๋อ นึกว่าศัตรู อืม รอฮะ สายตาตอนนี้คือ มองไม่รู้เรื่องแล้ว ยิงเพื่อนมั่ง ยิงอะไรมั่ง มั่วซั่วไปหมดแล้วตอนนี้ โอเค โอ้ย ศัตรูแม่งปิดแมปเก่งจังวะ ผมเจอสองตาแล้วนะ ศัตรูปิดแมปเก่งๆเนี่ย จะโชคดีนะเป็นซัมมิตไม่เจอด่านใหม่ ให้เจอด่านใหม่นี่ผมกุ้มเลยนะ แต่ก็คงไม่เป็นไรนะ เพราะว่าผมมีไอ้ ไอ้เจ้าตัว score streak ที่มันเอาไว้ยิงวัตถุได้อยู่ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดใช้นะ ก็ปล่อยไปงั้นแหละ เผื่อว่าท้ายเกมเจอพวกเล่นติดไอ้อะไรนะ พวกเล่น พวกเล่น อ่า เก็บแต้มอะไรอย่างงี้ ผมจะเอาไว้ท้ายเกมซะมากกว่าเนาะ เอาไว้กันพวกเก็บแต้มนะฮะ มันจะได้ฉุนไงแบบ อุตส่าห์เล่นเก็บแต้มบางที แล้วก็โดนทำลายอ่ะ ง่ายๆอ่ะ
โอเค มาฮะ โอ้เพื่อนเราโหดเหมือนกันนะน่ะ ผมฆ่าสิบห้า สิบหกตัว สิบเจ็ดตัว มาฮะ มาหรือเปล่า เออแอบก่อนเลย ขอเล่นติ๋มบ้างแล้วกันนะครับ ผมขี้เกียจบุกแล้วอ่ะ คือเอาจริงๆมันก็เล่นแบบสบายๆได้แหละ <laughs> แต่ผมติดบุกอ่ะ อ่ะ ผมยืนสบายๆให้สักเกมแล้วกันนะ เพราะขี้เกียจเล่น ขี้เกียจเพ่งสายตาเลยครับ แม่งเจอด่านสมิธผมพูดเลยนะ ตื่นเช้าๆ ขี้ตายังไม่ทันแหก นะฮะ เจอด่านอย่างสมิธที่แสบตาแทบบอด แม่งขาวโพลนเลยนะฮะ โอ้โห อย่างกับปรับฟิลเตอร์ อืม เอาเป็นว่ายืนนิ่งๆแล้วกันนะ ยืนแบบยืนนิ่งๆอ่ะ อืม อืม รอเนี่ยฮะ สบายครับจุดเนี้ย <laughs> ถ้าศัตรูเนี่ย ศัตรูเดินเข้ามาแบบหลอมหลอมๆเลยอ่ะ แบบเพื่อนเราก็ยึดจุดสบายเลยนะฮะ เรา confirm kill ได้ตรงนี้เลย ถ้าศัตรูแบบไม่แม่นจริงก็คงยิงมาไม่ถึงเราอ่ะ แต่ก็มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะยิงจุดๆเนี้ย อืม เห็นไหม สบายฮะ สามคนเดินถาถาโถมเข้ามาไม่ได้ช่วยอะไรเลย เรียบร้อยฮะ <laughs> โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยสำหรับ อี เอ็ม ทู นะครับ ผมบอกได้เลยว่าดี ผมให้อยู่ใน tier เดียวกับปืนพวก meta เลยนะ แต่แค่ว่ามันอาจจะเล่นยากเรื่องความพิ้วนิดหน่อยนะครับ แล้วก็กระสุนที่ค่อนข้างจะน้อย แล้วก็ลั่นเนี่ยช้าไปนิดนึง นิดนึง ไม่ได้เยอะนะฮะ ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ อี เอ็ม ทู